ที่เป็นสัญญาณอันหนึ่งตอนนี้ที่ออกมาจากกองทัพหรือทาง เผด็จการทหารในประเทศไทยก็คือการที่จะยกสถานะของกองทัพให้ดูมีอำนาจมีบารมีพอๆกับหรือจะดูประหนึ่งว่าทัดเทียมกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไปแล้วนะฮะเรื่องของการที่ใครจะมาวิพากษ์วิจารณ์ สถาบันกองทัพเนี่ยก็จะต้องมีความผิดไปด้วยตอนนี้นะฮะหลายๆกรณีเราก็เห็นแล้วมีการ ตัดสินมีการออกหมายจับไปนะฮะแล้วก็ในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์เราก็เห็นชัดเจนว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้อยู่แล้วคิดอย่างไรครับกับการที่หากว่าทางกองทัพเองพยายามที่จะยกสถานะบทบาทบารมีของกองทัพให้ดูประหนึ่งเป็น สถาบันสูงสุดของประเทศดูจะใกล้เคียงเทียบเท่าหรือดูประหนึ่งว่าเป็นความพึ่งเป็นที่พึ่งที่หวังสุดท้ายของประชาชนไปแล้วนะเวลานี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าจะมีผลต่อสังคมไทยในอนาคตอย่างไร
ผมคิดว่ายากนะครับผมคิดว่ายาก
ครับ
อาจจะทำไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะคือ
อืม
ในวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันมีคำอยู่สองคำนะครับ
ครับ
คำหนึ่งคืออำนาจ
อืม
นะครับอีกคำหนึ่งคือบารมี
ครับ
คนที่มีอำนาจเนี่ยไม่ได้แปลว่ามีบารมีเสมอไปนะครับ
อืม
คุณมีอำนาจเนี่ยอาจจะแปลว่าคุณมีกระบองท่อนใหญ่มากๆเลยถ้าใครไม่ยอม
ครับ
ฟังคุณคุณก็เอากระบองนั้นตีหัวเขาอะ
อือฮึ
แต่ถามว่าคนนั้นน่ะสามารถจะรักษากระบองไว้ได้ นานแค่ไหน ถ้าไม่มีบารมีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
เป็นเรื่องไม่ง่ายนะครับที่เพียงแต่ว่ามีอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วจะสามารถอยู่ในอำนาจ
อืม อือฮึ
ไปได้เพราะว่า อันนี้คือความต่างกัน
อือฮึ
ระหว่างคำว่าอำนาจกับคำว่าบารมี
อืม
บารมีต้องสร้าง
อือฮึ
ต้องสะสมนะครับ
อือฮึ
ผมว่า คนที่เป็นชาวพุทธก็คงทราบดีใช่ไหมฮะทศบารมีเนี่ยตั้งแต่เตมีใบไปถึงอะไรอะพระมหาชนกไปถึงพระจันทกุมารจนกระทั่ง
ครับ
เป็นพระเวสสันดรเนี่ยต้องสร้างบารมี มา500ชาติแล้ว10ชาติสุดท้ายเนี่ยกว่าจะถึงจุด
อืม
ที่จะบรรลุได้เนี่ยนะครับผมว่า
อือฮึอือฮึ
สิ่งซึ่งในวิชารัฐศาสตร์อาจจะบอกว่า ข้ออ้าง สิทธิธรรมนะฮะ legitimacy legitimation อะไรทำนองนี้
ครับ
มันต้องมาด้วยการอ้างประชาธิปไตยกับการเลือกตั้งด้วย
อืมครับครับ
คืออ้างอำนาจเพียวๆไม่ได้
อาครับ
ดังนั้นเนี่ยผมถึงว่าเอาที่จริงแล้วในที่สุดเนี่ย หนีไม่พ้นหรอกครับยังไงก็ต้อง เล่นกับประชาธิปไตย ยังไงก็ต้องเล่นกับการเลือกตั้งนี่จะเล่นอย่างไร
อืม อืม อืม
นะจะเล่นอย่างไร
ครับ
นะครับ
ครับ
ถ้า
อาจารย์
ผมเป็นผู้ที่มีอำนาจ ผมคิดว่าผมทุบโต๊ะเลย รัฐธรรมนูญออกภายในกี่เดือนเลือกตั้งภายในกี่เดือน
อ่า ครับ
และข้าพเจ้าจะจัดการกับตัวเองอย่างไรอะไรทำนองนี้ผมว่าเผลอๆเปลี่ยนสถานการณ์หมดเลย
อืมครับครับ
แต่การที่ คาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยมันไม่ดีฮะมันไม่ดีกับส่วนรวมมันไม่ดีกับประเทศชาติเลย
อืม อืม อืมครับอาจารย์ท่านอย่างเรื่องของการที่ทาง ศาลได้ตัดสิน เอาผิดกับกรณีอดีตนายกทักษิณเนี่ยนะครับกรณีวิจารณ์การทำรัฐประหารของรัฐบาลคสชเนี่ยอันนี้จะเป็นบรรทัดฐานที่จะทำให้คนไทยไม่กล้าที่จะวิจารณ์กองทัพในอนาคตไหมครับ
ผมว่าไม่คงไม่ใช่อ่ะนะครับ คือตอนนี้การวิจารณ์นี่มันก็อาจจะไม่ใช่วิจารณ์ออกมาโต้งๆใช่ไหมครับ
อืม
คือมันก็มีวิธีการเยอะแยะเยอะแยะอะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเห็นว่าทำไมถึงเขาจึงเสนอ Single Gateway ขึ้นมา
อืม
เพราะว่ามันมี เทคโนโลยีใหม่ใช่ไหมครับผมว่า
ครับ
แล้วคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันอยู่กับ ไอ้เนี่ย
อืม
<laughs> มือถืออยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ข้อมูลข่าวสารมันส่งต่อ มันไม่ต้องออกมาวิจารณ์ ตรงๆให้กลายเป็นเป้าอะไรทำนองนั้นหรอก
อืม ที่ทหารต้องการเข้ามาปกครองประเทศหรือควบคุมอำนาจในเวลานี้เพื่อที่จะให้การเปลี่ยนผ่านรัชกาล จากรัชกาลที่9ไปสู่รัชกาลที่10นั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ถ้าสมมุติว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีรัชกาลที่10การเปลี่ยนผ่านดำเนินไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าอำนาจของกองทัพยังคงมีอยู่ในการเมืองไทยและยังเป็นอำนาจหลักอำนาจนำอยู่ใน อนาคตเมื่อเรามีรัชกาลที่10แล้วไหมครับอาจารย์
คือผมดูเนี่ยนะครับในแง่หนึ่งเนี่ยที่ทางฝ่าย ทหารเข้ามายึดอำนาจก็อาจจะมีเหตุผลอย่างที่คุณจอมพูดเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ผมคิดว่าการยึดอำนาจเนี่ยมันทำให้เรามองว่าอันนี้เป็นการยึดอำนาจซึ่ง มันกลับไปสู่ วิธีการซึ่งผมพูดมาแต่แรกแล้วว่ามันคล้ายๆเป็นวิธีการของ จอมพลสฤษดิ์ของจอมพลถนอม หรือแม้กระทั่งวิธีการของ คุณสุจินดาของคุณอะไรอะ สนธิอะไรทำนองนี้มันเหมือนกับไม่ใช่การยึดอำนาจเพื่อจะเดินไปสู่ข้างหน้า
ครับ
นะครับคือองค์กรทหารเนี่ย
อืม
เป็นได้ทั้งเดินหน้าและถอยหลัง นะครับผมคิดว่าองค์กรทหารในรุ่นพญาพหลก็ดีในรุ่นจอมพลป.พิบูลสงครามก็ดีเนี่ยผมว่าเดินหน้านะ
ครับ
แต่ว่าพอถึงปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันเป็นการถอยหลังไป
อือฮึ
เข้า ทฤษฎี
อืม
military bureaucratic polity ที่เราพูดมาเมื่อกี้
ครับ
ดังนั้นอันนี้ผมก็เลยไม่ค่อยตั้งความหวังเท่าไหร่เพราะมันยังไม่มีสัญญาณอะไรที่ เราจะเห็นนะครับผมคิดว่าอย่างกรณีที่ ผมบอกว่า ถ้าจะให้สถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วมันดูว่าเฮ้ยมันมีความหวังมันมีความก้าวหน้าเนี่ยมันต้องทุบโต๊ะเลยว่า
อืม
รัฐธรรมนูญออกเมื่อไหร่
อือฮึ
เลือกตั้งเมื่อไหร่
อืม
มนุษย์เนี่ยมันเกลียดการรอนะ
ครับ <chuckles>
ผมคิดว่ามันไม่มี
ครับ
เวลาที่แน่นอนอะ
อือฮึ
รถเมล์ที่มาช้ารถไฟที่มาช้าอะไรก็ตามที่มาช้าเนี่ยมนุษย์มันจะไม่ชอบอ่ะมันจะหงุดหงิด
อืมครับครับครับ
นั่นเวลาที่แน่นอนเนี่ยสำคัญมากๆครับ
อือฮึอาจารย์การมาช้าของรัชกาลที่10ก็เป็นวิกฤตเหมือนกันเป็นปัญหาเหมือนกันอาจารย์ครับ <laughs> คนจำนวนไม่น้อยก็รู้สึก ไม่สบายใจหรืออาจจะเป็นภาวะของความวังเวงความ อะไรนะฮะคุกรุ่นของความสับสนเหมือนกันการมาช้าของรัชกาลที่10
คือผมคิดว่าตอนนี้นะคนที่อยู่ในระดับ เรียกว่ารู้สานะฮะรู้เรื่องอะไรดีเนี่ยผมว่า
ครับ
ก็มีความวิตกกังวลนะผมว่าเอออนาคตมันจะเป็นอย่างไร
อืม
ดังนั้นเนี่ยอะไรหลายอย่างมันจึงกลายเป็นการ ถดถอยอ่ะชะลอตัวใช่ไหมฮะ
ครับ
อย่างผมว่าพูดเรื่องอย่างเศรษฐกิจเนี่ยคนมันก็ไม่อยากทำไอ้นู่นไม่อยากทำไอ้นี่ไม่อยากจะลงทุนอะไรทำนองนี้นะครับ
อืม
ถ้าเผื่อคุณมีสายป่านยาวคุณก็สบายนะแต่ว่าคนที่มันเป็นสายป่านสั้นเนี่ยมันก็จะลำบากมากๆสถานการณ์ซึ่งมัน
อืม
ดูจะไม่มีอะไรที่ทำให้เราเกิดความ มั่นอกมั่นใจนะครับ
อือฮึ
มันก็ทำให้เกิดภาวะที่มันกระอักกระอ่วนอย่างที่เราเจออยู่เนี่ยนะครับผมคิดว่าทุกอย่างคนก็
ครับ
แน่นอนคนก็ต้องรู้ว่าเรื่องของธรรมชาติมันก็เป็นไปตามธรรมชาติใช่ไหมฮะแต่ว่ามันมีอะไรบางอย่างซึ่งมันไม่ทำให้เราเกิดความ
อือฮึ
สบายใจนะครับ
อืม